Good morning สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีของดีมาเล่นนะครับ <coughs> เช้าๆตอนนี้นะครับ ลมดีมากที่ขอนแก่น นึกว่าอยู่ฤดูหนาวนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ผมไลฟ์สดอยู่ที่ A Day นะครับ บ้านแก่นทองธานีซอย สิบสอง ย่านรแปดนะครับ ใครที่ผ่านมาสามารถแวะมาทักทายแล้วก็มาทานกาแฟได้นะครับ เช้าๆตอนนี้ลูกค้ายังเงียบๆอยู่นะครับ เนื่องว่าอยู่ท้ายซอย น่าจะเช้าไปนะครับ ยังไม่มีใครมาทักทายเราเลยนะครับ <coughs> วันนี้เราจะมาดริปกาแฟ <coughs> สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเช้าๆ กับผมก็ยังไม่ตื่นเหมือนกันนะครับ เราจะมาดริปกาแฟเมล็ดปีดานะครับ คั่วกลางหอมๆนะฮะ ใครที่ชอบดริป ใครที่ชอบคั่วกลางนะฮะ มาทานได้เลยนะครับ มาชิมที่ A Day Cafe ที่บ้านแก่นทองธานีนะครับ ปากซอย สิบสอง นะครับ น้องไตตัน <laughs> ทักทายพี่ได้นะน้อง วันนี้อยู่คนเดียวนะครับ เหงาหน่อยครับ แล้ววันนี้นะครับ เรามีใบมอนเตล่านะครับ มาแจกนะครับ สำหรับใครที่มาทานกาแฟที่ร้าน A Day นะครับ วันนี้นะครับ หนึ่งแก้วได้หนึ่งใบนะครับ สนใจใบสวยๆเลยนะครับ อันนี้เราไม่ได้มา พี อาร์ นะครับ แต่ว่าเราจะมา present นะครับ เดี๋ยวเราดริปกาแฟก่อน เดี๋ยวน้ำมันจะเย็นนะครับ ใครที่ว่างๆที่ขอนแก่นนะครับ มาดริปกาแฟด้วยกันนะครับผม เราจะไล่แก๊สออกนะครับ ประมาณ สี่สิบ กรัมต่อน้ำ สี่สิบห้า วินาที ใครเข้ามานะครับ ทักทายผมได้นะครับผม ใครตื่นเช้าๆ มาทานกาแฟกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ A Day นะครับ Homecafe คาเฟ่หน้าบ้านนะครับ เป็นสไตล์ moka pot นะครับ ใครที่ สนใจอยากจะทานกาแฟชิมกาแฟ หอมๆนะครับ เรียนเชิญที่ A Day ที่บ้านแก่นทองธานีนะครับ ตรงซอยปากซอย สิบสอง ฝั่งบ้านแฝดสองชั้นนะครับ อันนี้ผมเปิดที่หน้าบ้านเลยนะครับ ร้านก็จะเงียบๆหน่อยนะครับผม ว้าว แล้วก็จะดริปกาแฟไปด้วย ไลฟ์ไปด้วยนะครับ แปดสิบ กรัม ครั้งที่สองนะครับ สงสัยน่าจะเช้าเกินไปนะครับ พี่น้องใครที่ยังเพิ่งตื่นนะครับ มาทักทายกันได้ รถก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับ <coughs> เป็นชั่วโมงเร่งรีบของทุกคนที่จะต้องไปทำงาน นะครับ <coughs> ครั้งที่สามร้อยยี่สิบ หลังจากนั้นก็อีกสองนาทีสิบห้า วินาที ทักทายได้นะครับผม ใครที่ยังเข้ามาเพิ่งมาเข้ามานะครับ วันนี้นะครับพ่อค้าใจดีนะครับ เรามีใบ มอนติล่านะครับ สวยๆนะครับ แค่มาทานกาแฟที่ร้าน A Day นะครับ อันนี้คือให้ฟรีไปตกแต่งบ้าน ตกแต่งห้องนะครับ สายชิคสายชิลนะครับ ใครที่ชอบมาได้เลย วันนี้พ่อค้าใจดีนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ตึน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  เสร็จแล้วครับ กาแฟดริป น่าจะเช้าเกินไปนะครับ ไม่มีใครมาดูผมเลยนะครับ ใครที่เข้ามาทักทายผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับกดหัวใจน้อยๆนะครับ มาพูดคุยมาทักทายผมหน่อยนะครับ ตอนนี้คือหน้าเพจผมเหงามากเลยนะฮะ รถก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ นั่นเดี๋ยวซอยกันน้ำมากกินครับ สวัสดีครับพี่ถุงปุ๋ยนะครับ มาทานกาแฟ แล้วก็วันนี้นะครับ ใครที่มาที่ร้าน A Day นะครับ ใบมอนเตล่านะครับ อันนี้คือแจกนะครับ ไม่ได้เอามาขายครับผม ใครที่มาอุดหนุนกาแฟวันนี้นะครับ ที่ร้าน A Day สามารถมารับที่ A Day ได้นะครับ ใบมอนเตล่าสวยๆครับ สายชิคสายมินิมอลนะครับ เอาไปแต่งห้องได้นะฮะ ดูครับ มีเยอะเลยนะครับ ไม่ได้ขายครับ แจกครับ ใครสนใจนะครับ มาที่ร้าน A Day นะครับ ถ่ายรูปก็ได้ครับ ชิคๆครับ แน่ นะครับ ครับผมจองหนึ่งได้เลยครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้ใบมอนสเตล่านะครับ ไปตกแต่งห้องชิคๆชิลๆนะฮะ ใส่โถแก้วนะครับ อันนี้ไม่ได้มาขายนะครับผม ผมไม่ได้ขายครับ อันนี้มาแจกฟรีครับ ใครที่มาอุดหนุนกาแฟวันนี้นะครับ เอาสิครับ <coughs> ใบสวยๆ นี่ กาแฟหอมๆ ดริปเสร็จใหม่ๆนะครับ อย่าทักว่าตาตูบนะครับ เนื่องจากว่ากับผมเพิ่งตื่นนะครับ ครับผม อ่านแหม่ว่าสัน ตัดทิมติ <laughs> ยืนนิ่งๆ จะแคปหน้าจอได้ โอเค ได้ครับ ซี เอฟ หนึ่งครับ คุณถุงปุ๋ยครับ ซี เอฟ หนึ่งใบครับ แคปครับ มาเลยครับ วันนี้ใคร มาอุดหนุนกาแฟที่ร้าน A Day นะครับ สามารถรับใบมอนเตล่านะครับ ไปหนึ่งใบนะครับ ใบมอนสเตล่าเพิ่งมานะครับ อันนี้คือสวยๆเลยนะครับ ซื้อมาเพื่อแจกนะครับ พี่น้อง โปรโมทร้านหน่อยนะครับ ร้าน A Day นะครับ ใครสนใจมาอุดหนุนกาแฟนะครับ นี่ครับ สวยครับ เท่ากับหน้าผมเลยครับ เพราะหน้าผมใหญ่อยู่แล้วครับ <laughs> อ่า มุนครับ แล้วก็กาแฟหอมๆนะครับ เป็นอเมริกาโน่นะครับ เฮ้ย หอมมากเลยนะครับ คือใบม่อน เอาไก่ยังว่า อ๋อ ถือใบม่อน <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ เอาใบใหญ่ๆไหม ครับผม ได้ปะ เอาไหมเอาไหม ครับ ถือแล้วครับ แคปได้หรือยังครับ พร้อม พร้อมกาแฟครับ โปรโมชั่นนะครับ ซื้อกาแฟหนึ่งแก้ว แถมใบมอนสเตอร่าหนึ่งใบนะครับ ไปตกแต่งห้อง ตกแต่งร้าน วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับ ผมนึกว่าผมอยู่ทะเลนะครับ ตอนนี้ครับ อันแคปท่านไปครับ <laughs> นี่ครับ ท่านบ่ครับ แจกนะครับ วันนี้แจกใบมอนสเตอร่าหนึ่งใบนะครับ อุดหนุนกาแฟหนึ่งแก้วนะครับ วันนี้ อันแคปท่านบ่เอื้อย <laughs> ใครที่ลองเข้ามานะครับ ใครที่อยู่ขอนแก่นสามารถมาอุดหนุนนะครับ กาแฟที่ A Day แล้วเราก็แจกใบมอนสเตอร่านะครับ เป็นของฟรี เอาไปตกแต่งห้องนะครับ สายมินิมอลสายชิค เอาง่ายๆคือแค่ถือ ก็ถ่ายรูปเท่ได้แล้วครับ เท่ปะครับ <laughs> อ่า ใครที่กำลังเข้ามาทักทายผมหน่อยนะครับ แชร์ไปด้วยนะครับ ให้คนขอนแก่นมากินกาแฟที่ร้านนี้นะครับ เนี่ยครับ เท่ไหมครับ ทำให้หน้าเล็กลงไปครึ่งหนึ่งเลยครับ <laughs> เรามีผ้าดิบ ผ้าขาวที่นี่ ใครอยากจะถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ เหมือนมาริโอไหมครับ <laughs> เผื่อ เผื่อทำให้ใบ ไม่ใช่ใบด่างนะครับ เขียวธรรมดา ผมถืออาจจะทำให้ราคาแพงขึ้นก็ได้ จากบาทหนึ่งเป็นสองบาทนะครับ นี่ครับ ใบมอนเตล่า นี่ครับ ไม่ได้ขายนะครับ แต่แค่มาซื้อกาแฟนะครับ <laughs> ส่งร้อยเอ็ดหน่อยครับว่าซั่น ส่งร้อยเอ็ดนี่คือส่งกาแฟหรือส่งใบมอนเตล่าครับพี่น้องครับ <laughs> เช้าๆครับ ใบมอนเตล่าสวยๆครับ ไปจัดห้องใส่โถแก้ว เทน้ำใส่ แล้วก็แต่งในละในห้องนะครับ สายมินิมอลสวยมากนะครับ อันนี้เพิ่งมาใหม่ๆนะครับ เพียงแค่ เออว่ะ ถ่ายรูปบ่วะ แคปหน้าจอยเนี่ยครับ ผมสิเอาไปโปรโมทครับ ช่วงนี้ไม่ได้ส่งตามบ้านนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีรถส่งแล้วนะครับ ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ไม่มีแล้ว บ้านแก่นทองธานีนะครับ ปกติสุพัฒน์ก็จะไปส่งตามบ้านนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีรถแล้วนะครับ กำลังแพลนจะซื้อ เอ่อ จักรยานนะครับ เอามาปั่นเพื่อสุขภาพ แล้วก็ส่งกาแฟไปในตัวด้วย <coughs> ชีวิต <laughs> ต่อไปนะครับ วันนี้ทำอเมริกาโน่ เย็นๆ เมล็ดกาแฟปีดานะครับ ซึ่ง สั่งตรงมาจากลำปางใช่ไหม ลำปางปะ นี่ครับ เมล็ดกาแฟปีดา ตัวนี้หอม ส่วนตัวชอบ ชอบมากนะครับ เพราะว่ามันหอม เป็นแบบคั่วแบบ เอ่อ อะไรล่ะ Wash process เป็นคั่วมีเดียมนะครับ คั่วกลาง ใครที่อยากมาชิมมาที่ A Day นะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ เพราะว่ามีต้นไม้หนึ่งต้น <laughs> ปรีดา Roasting House อื้อหือ ชื่นใจ ใครที่ชอบอเมริกาโน่ ต้องมาโดนแล้วครับ อืม สวัสดีครับ ทั้งหมด ห้า ล้านกว่าคนนะครับ ใครที่ เข้ามากรุณารายงานตัวให้ผมได้ทราบด้วยว่าผมอยู่กับใครครับตอนนี้ เพราะผมอยู่คนเดียวครับตอนนี้ เหงามากเลยนะครับพี่น้อง กับใบมอนเตล่าสวยๆนะครับ ใครที่อยากจะได้ใบมอนเตล่ามาซื้อกาแฟมาอุดหนุนที่นี่นะครับ หนึ่งแก้วต่อหนึ่งใบ เอาสิ โปรแจกครับ หนึ่งท่าน ซึ่งกับผม และดูแล้วน่าจะเงียบมากเลยนะครับ เช้าๆอาจจะเช้าไปนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ตื่นหรือยังไม่เข้ามานะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าใครที่อยู่ขอนแก่น อยากจะได้ใบมอนเตล่าไปตกแต่งร้านตกแต่งห้องนะครับ สามารถมาได้เลยนะครับ ขอนแก่นนะครับ แก่นทองธานีนะครับ ซอย สิบสอง ที่ร้านกาแฟ A Day นะครับ ฝากร้านเล็กๆ ฝากร้านเล็กๆเอามาครับ อยู่หน้าบ้านครับ ไลฟ์อยู่หน้าบ้านนะครับ เพื่อนบ้านก็จะผ่านไปผ่านมาทักทงทักทายกันนะครับ ครับผม ใครที่อยากได้ใบมอนเตล่าสามารถมา จองได้ที่นี่นะครับ ซื้อกาแฟหนึ่งใบหนึ่งแก้วนะครับ ใบมอนเตล่าหนึ่งใบ ให้ไปเลยนะครับ สำหรับช่วงเช้าๆนี้ก็คงต้องขอยุติการไลฟ์สดเนื่องจากว่าผู้ดูมีเยอะมากนะครับ หนึ่งล้านกว่าคน ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ A Day สวัสดีครับ